Hasn't the pace been alarming, honey? But take a look at where we are. Haven't we made
สวัสดีครับ พบกับดินอู่สหกิจไฮดรอลิกครับ วันนี้เราพามาชมกับรถ Hilux Champ แล้วต่อเป็นรถบรรทุกแก๊สกันนะครับ เรามาชมรอบๆตัวรถกันนะครับ รถคันนี้นะครับ เราจะต่อพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ กว้าง 195 เซนติเมตรยาว2เมตร50 เซนและคันนี้ลูกค้าอยากได้ข้างบน ไม่สูงมากนัก เราเลยทำไว้ที่ 170 เซนติเมตรนะครับ ประตูด้านข้างลูกค้าขอ request มาเป็นซ้ายขวาแล้วก็ทำให้นะครับ แล้วก็มีที่เก็บถังดับเพลิงสองฝั่ง แต่วันนี้เราจะซ่อนไว้ข้างล่างเพื่อความสะดวก ลิฟต์ของเรานะครับ ก็จะมีเหมือนเดิม รีโมทคาดเสา รีโมทพร้อมสาย แล้วก็รีโมทไร้สาย อุปกรณ์ล็อกซ้ายขวา และประตูด้านท้ายนะครับสำหรับรถแก๊ส ที่สำคัญตัวนี้เราก็มีระบบ safety เหมือนกันนะครับ ระบบ safety กันสลิงขาด เพราะว่าตัวนี้เป็นรถบรรทุกแก๊สที่ยกสูงได้นะครับ มาชมการทำงานของลิฟต์กันนะครับ ลิฟต์ของเรานะครับ รุ่นนี้รับน้ำหนักไม่เกิน 600 กิโลกรัมครับ เนื่องจากเป็นลิฟต์ยกสูงนะครับ เราเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกค้า เราทำเป็นระบบ safety ไว้ด้วยครับ ตัวลิฟต์ก็จะล็อกทันทีเลยครับ และหากเราต่อสลิงกลับมาทำงานเหมือนเดิม ระบบทำงานของลิฟต์ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมปกติครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 094-454-6598 หรือไลน์มาที่เบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ